<laughs> ไม้จิกไม้ลังค่ะท่านผู้ชมพี่น้องจ๋าไม้จิกไม้ห้างบ้านเฮ้าไหมค่ะพี่น้องอ่าเพราะว่าเราจะกินของของที่เราปลูกไว้มีไว้นะคะ เอาเชื้อเห็ดลงไปค่ะเอาเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดไม้สองสามอันนี้คือ เชื้อเห็ดอ่าเนาะ ได้ปลูกกินผู้ลังคนก็ปลูกแล้วละแต่ว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ไม้จิกไม้ลางบ้านเรานี่ค่ะ เจาะเป็นรูลงไปไม้จิกไม้ลังนะคะท่านผู้ชมไม้จิกไม้ห้างบ้านเฮ้านี่ละ นี่เพิ่นจะเจาะรูลงไปนะคะเนี่ยเจาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ไม้จิกไม้ลางบ้านเราอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเจาะรูแล้วก็ อ่า เชื้อเห็ดลงไปอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ย เชื้อเห็ดลงไปแล้วก็รดน้ำทุกวันอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเจาะรูแล้วก็ เชื้อเห็ดลงไปอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ย เชื้อเห็ดลงไปแล้วก็รดน้ำทุกวันสวนชาวไร่เนาะค่ะเนาะมีประโยชน์ว่าที่ถ้าเราทำไว้แล้วเราก็จะมีกินมีอยู่นะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะนี่ค่ะ เจาะเป็นรูลงไปไม้จิกไม้ลังนะคะท่านผู้ชมไม้จิกไม้ห้างบ้านเฮ้านี่ละ นี่เพิ่นจะเจาะรูลงไปนะคะเนี่ยเจาะ ท่านผู้ชมจ๋า แม่เสงี่ยมสวนผสมผสาน จะพาดูอะไรนะคะ นี่ทุกอย่างอยู่ในบ้านเรานี่แหละค่ะท่านผู้ชม เราก็จะได้มีกินมีอยู่นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขาถ้าเรามีแล้วเนี่ย เนี่ย เราคอยดูว่ามันจะออกไหมถ้ามันออกแล้วจะอัปเดตให้ดูนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เจาะแล้วก็เอาเชื้อเข้าไปแล้วก็ปิดหลุมอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเจาะรูแล้วก็ เอาเชื้อเห็ดลงไปอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ย เชื้อเห็ดลงไปแล้วก็รดน้ำทุกวันวันที่จะทำไว้ ทานเองกินเองในบ้านเราเนาะค่ะเนาะ อันไหนพอทำได้เราก็ทำนะคะทำได้เราก็ทำเราก็ให้มันมี จิกไม้ห้างเท่านั้นเด้อค่ะเนี่ยเห็ดบด เห็ดบดบ้านเฮาหรือว่าเห็ดกระด้างแม่พี่น้องจ๋า เนาะพี่น้องก็จะหูเมิดนั่นแหละบางคนมันก็จะปลูกอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเจาะรูแล้วก็ เอาเชื้อเห็ดลงไปอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ย เชื้อเห็ดลงไปแล้วก็รดน้ำทุกวันนี่ฉันก็เพิ่งเอามา อ่านี่นี่นี่เขาจะเจาะนะคะนี่เขาจะเจาะเจาะเป็นรูลงไป เจาะเป็นรูลงไป ไม้จิกไม้ลางบานเฮาก็สิบอกว่า ไม้จิกไม้ห้างเพิ่นก็ปิดไว้นี่เฮาก็หดน้ำเด้อค่ะเด้อ แล้วก็รดน้ำนะคะเนี่ยเรา เจาะหลุมแล้วเจาะเป็นหลุมแล้วก็เอาเชื้อเห็ดลงไปท่านผู้ชมดูสิคะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยรดน้ำรดน้ำไว้ทุกวันนะคะแล้วก็จะได้ เก็บเห็ดไว้ทานไว้แกงนะคะเพราะว่าเราจะกินของของที่เราปลูกไว้มีไว้นะคะไปเอาเชื้อเห็ดลงไปแล้วก็ปิดปิดปิดหน้าหลุม ปิดหน้าหลุมนี่นะคะปิดหน้าหลุมนี่ที่ทำไว้นี่นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ คิดว่ามีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ต่อชาวเกษตรกรชาวบ้าน เรานะคะชาว ไม้จิกไม้ลางบานเฮาก็สิบอกว่า ไม้จิกไม้ห้างวันที่จะทำไว้ ทานเองกินเองในบ้านเราเนาะค่ะเนาะ อันไหนพอทำได้เราก็ทำนะคะทำได้เราก็ทำเราก็ให้มันมีเด้อค่ะพี่น้องเนาะนี่เนาะ อันนี้เอามาว่างไว้เห็นหยังวะคะเอามาว่างไว้หดน้ำไหมคะพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่จุดนี้เขาจะทำเป็นรูเป็นรูนะคะ การเกษตรฟังไว้ดูไว้เด้อพี่น้องบ้านเฮาหาได้เห็ดกินนะคะปลูกเห็ดบดใส่ขอนไม้ค่ะไม้จิกไม้ลังนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ ไม้จิกไม้ลางบ้านเฮาก็สิบอกว่า ไม้จิกไม้ห้างนะคะท่านผู้ชม รดน้ำทุกวันค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องให้เปียกทุกวัน ต้องให้เปียกทุกวันนะคะมาอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเจาะรูแล้วก็ เอาเชื้อเห็ดลงไปอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ย เอาเชื้อเห็ดลงไปแล้วก็รดน้ำทุกวันแล้วเขาทำหน้าเขาก็ทำได้ได้กินได้ ทานนะคะปลูกเฉพาะกินในบ้านเราเนี่ยสองสามขอนไม้เนี่ยกินไม่หมดเด้อค่ะพี่น้องเนาะนี่เนาะ อันนี้เอามาว่างไว้เห็นหยังวะคะเอามาว่างไว้หดน้ำไหมคะพี่น้อง นะคะปลูกเห็ดบดใส่ขอนไม้ค่ะไม้จิกไม้ลังนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ ปูนเตี๋ยเอาหยังอุดไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่นเอาดินเหนียวเหนียวอุดไว้เด้อค่ะเด้อนี่ จ่อเชื้อลงไปเอาเชื้อลงไปแล้วก็ ปิดไว้แล้วค่ะไปเอาเชื้อเห็ดลงไปแล้วก็ปิดปิดปิดหน้าหลุม ปิดหน้าหลุมนี่นะคะปิดหน้าหลุมนี่ที่ทำไว้นี่นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปิดจิกไม้ห้างเท่านั้นเด้อค่ะเนี่ยเห็ดบดเห็ดบดบ้านเฮาหรือว่าเห็ดกระด้างแม่พี่น้องจ้า เนาะพี่น้องก็จะหูเมิดนั่นแหละบางคนมันก็จะปลูกจิกไม้ห้างเท่านั้นเด้อค่ะเนี่ยเห็ดบด เห็ดบดบ้านเฮาหรือว่าเห็ดกระด้างแม่พี่น้องจ้า เนาะพี่น้องก็จะหูเมิดนั่นแหละบางคนมันก็จะปลูกจิกไม้หั่งเท่านั้นเด้อค่ะเนี่ยเห็ดบด เห็ดบดบ้านเฮาหรือว่าเห็ดกระด้างแม่พี่น้องจ้า เนาะพี่น้องก็จะหูเมิดนั่นแหละบางคนมันก็จะปลูกท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ คิดว่ามีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ต่อชาวเกษตรกรชาวบ้าน เรานะคะชาวอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเจาะรูแล้วก็ เชื้อเห็ดลงไปอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ย เชื้อเห็ดลงไปแล้วก็รดน้ำทุกวันจิกไม้หั่งเท่านั้นเด้อค่ะเนี่ยเห็ดบด เห็ดบดบ้านเฮาหรือว่าเห็ดกระด้างแม่พี่น้องจ้า เนาะพี่น้องก็จะหูเมิดนั่นแหละบางคนมันก็จะปลูกเด้อค่ะพี่น้องเนาะนี่เนาะ อันนี้เอามาว่างไว้เห็นหยังวะคะเอามาว่างไว้หดน้ำไหมคะพี่น้อง เอาเชื้อเห็ดลงไปค่ะเอาเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดไม้สองสามอันนี้คือ เชื้อเห็ดอ่าไปเอาเชื้อเห็ดลงไปแล้วก็ปิดปิดปิดหน้าหลุม ปิดหน้าหลุมนี่นะคะปิดหน้าหลุมนี่ที่ทำไว้นี่นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเชื้อเห็ดลงไปค่ะเอาเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดไม้สองสามอันนี้คือ เชื้อเห็ดอ่าท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ คิดว่ามีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ต่อชาวเกษตรกรชาวบ้าน เรานะคะชาวนี่ค่ะ เจาะเป็นรูลงไปไม้จิกไม้ลังนะคะท่านผู้ชมไม้จิกไม้ห้างบ้านเฮ้านี่ล่ะ นี่เพิ่นจะเจาะรูลงไปนะคะเนี่ยเจาะเนาะ ให้ได้ปลูกกินผู้ลังคนก็ปลูกแล้วละแต่ว่า แล้วอย่างนี้แล้วก็รดน้ำค่ะรดน้ำอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเจาะเจาะเจาะไปทั่วไปทั่ว ไปทั่วลำไม้ตัวนี้นะคะเนี่ยเนี่ยเจาะอย่างนี้เจาะอย่างนี้ แล้วทีนี้เขาก็จะ ท่านผู้ชมดูสิคะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยรดน้ำรดน้ำไว้ทุกวันนะคะแล้วก็จะได้ เก็บเห็ดไว้ทานไว้แกงนะคะเนี่ยเนี่ย เนี่ย เราคอยดูว่ามันจะออกไหมถ้ามันออกแล้วจะอัปเดตให้ดูนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เจาะแล้วก็เอาเชื้อเข้าไปแล้วก็ปิดหลุมห้อง พี่น้องก็สิได้ยินกันทุกคนอยู่เนาะค่ะเนาะ <coughs> ไม้จิกไม้ลังนั่น ถ้าภาษาพูดทางกลางเนาะท่อนนี้ก็เหมือนกันนี่ค่ะ ท่อนนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหมคะเขาจะเจาะรูแล้วก็เอาเชื้อเห็ดลงไป แล้วก็ปิดไว้ นี่ค่ะ เจาะเป็นรูลงไปไม้จิกไม้ลังนะคะท่านผู้ชมไม้จิกไม้ห้างบ้านเฮ้านี่ล่ะ นี่เพิ่นจะเจาะรูลงไปนะคะเนี่ยเจาะท่อนนี้ก็เหมือนกันนี่ค่ะ ท่อนนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหมคะเขาจะเจาะรูแล้วก็เอาเชื้อเห็ดลงไป แล้วก็ปิดไว้ เนาะ ให้ได้ปลูกกินผู้ลังคนก็ปลูกแล้วละแต่ว่า นะคะท่านผู้ชม รดน้ำทุกวันค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องให้เปียกทุกวัน ต้องให้เปียกทุกวันนะคะมาแล้วเขาทำหน้าเขาก็ทำได้ได้กินได้ ทานนะคะ ปลูกเฉพาะ กินในบ้านเราเนี่ยสองสามขอนไม้เนี่ยกินไม่หมด หดน้ำปลูกเห็ดได้ค่ะเนี่ยเห็ด เห็ดได้ค่ะ เดี๋ยวเด้อเบิ่งเด้อ อ่าปลูกเห็ดเนาะ ได้ปลูกกินผู้ลังคนก็ปลูกและละแต่ว่า แล้วเขาทำหน้าเขาก็ทำได้ได้กินได้ ทานนะคะปลูกเฉพาะ กินในบ้านเราเนี่ย